สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้หน้าฝน มองไปทางไหนก็เขียวขจีสดชื่นไปหมด วันนี้มิ้นก็เลยจะพาทุกคนไปเที่ยวดอยหน้าฝนกันค่ะ และที่พักที่มิ้นจะพาไปในวันนี้อยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งอำเภอแม่แตงเนี่ยก็อยู่ห่างจากอำเภอเมือง ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆเท่านั้นเอง และทางไปก็ไปไม่ยากเลยค่ะ รถเล็ก รถอีโคคาร์ก็สามารถมาได้ ถนนก็ลาดยางตลอดทางนะคะ ก็อาจจะมีแคบบ้าง กว้างบ้างก็สลับกันไป แล้วก็มีทางคดเคี้ยวบ้างนะคะ ขึ้นเนินนิดๆหน่อยๆเนาะ แล้วก่อนถึงที่พักก็จะมีเนินสูงชันอีกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็ถึงที่พักเลย เย้ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะคะ ที่นี่ก็มีชื่อว่า One Day Homestay ค่ะ อยู่ที่บ้านผาปู่จอมนั่นเอง นี่ทุกคนเห็นไหมคะ วิวสวยมากๆเลยนะ ที่นี่นะคะก็จะมีบ้านพักที่เป็นบ้านเดี่ยวๆนะคะ ทั้งหมด 5 หลังค่ะ แล้วก็อีกหลังนึงนะคะ เป็นหลังใหญ่ที่จะมีพูลวิลล่าด้วยค่ะ ก็อยู่ตรงนู้นเลยนะคะ ส่วนที่เราจองไว้ก็คือบ้านพักหลังที่2 ก็คือหลังนี้ค่ะ ตอนนี้ที่เรามาถึงเนี่ยเป็นเวลาบ่าย2โมงพอดีนะคะ ก็ได้เวลาเช็คอินเข้าห้องพักแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อนเลย เมื่อกี้ตรงที่เราไปเช็คอินนะคะ เขาก็จะเป็นร้านกาแฟแล้วก็เป็นร้านอาหารสำหรับสั่งกินได้ด้วยนะ คนที่ไม่ได้พักที่นี่นะคะ ที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็สามารถมาแวะทานได้ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเดินเอาของไปเก็บที่บ้านพักกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปข้างในมาให้ดูด้วยนะว่าข้างในที่พักเราเป็นยังไงบ้างนะคะ เปิดมาก็เจอกับ อ่างอาบน้ำค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปชมวิวกันก่อนนะ วิวที่เราเห็นจากห้องพักนะคะ ก็แบบ เต็มตาแบบนี้เลยนะทุกคน คือเห็นด้วยตาจริงเนี่ยมันสวยมากกว่าในกล้องมากนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นเปลตาข่ายนะคะ เราก็สามารถมานอนดูวิวตรงนี้ได้นะ มีโต๊ะมีเก้าอี้นะคะสำหรับนั่งทำงานนั่งจิบกาแฟได้ ต่อไปนะมาดูกันที่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นกาน้ำร้อน มีแก้วน้ำ น้ำดื่มนะคะ มีทิชชู่เนาะ ไม้จิ้มฟัน แล้วก็มียากันยุงด้วยค่ะ ต้องบอกก่อนว่าที่นี่ก็คือแมลงเยอะนะ เพราะว่าจะเป็นธรรมชาติจริงๆ ก็ต้องทำใจไว้ด้วยนะคะ ต่อไปมาดูข้างในกันบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับที่จะนอนเนาะ ก็จะเป็นประตูกระจกกั้นไว้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าแมลงค่อนข้างเยอะเนาะ มิ้นก็เลยเลือกที่จะพักเป็นห้องกระจกนะคะ เพราะว่าจะได้กันแมลงได้เนาะ เพราะว่าที่นี่เขาจะมีแบบเต็นท์กระโจมด้วยนะ เราก็ไม่เอาดีกว่า <laughs> เอาแบบเป็นกระจกน่าจะเซฟกว่านะคะ มีโซฟาให้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นโต๊ะที่เราจะกินหมูกระทะกันเย็นนี้นะคะ มีที่ตากผ้าเปียกด้วยนะ ต่อไปมาดูโซนอ่างอาบน้ำกันบ้างนะคะ อ่างอาบน้ำนี่จะมีแต่น้ำเย็นนะคะทุกคน แต่น้ำมันก็ไม่ได้แบบเย็นมากนะ ก็พอไหวอยู่ เพราะอากาศมันไม่ได้หนาวมากนะคะ ที่นี่ก็คือแค่เย็นๆ รู้สึกสบายๆ แค่นั้นเองเนาะ นี่ก็เป็น prop ตกแต่งนะคะ เอาไว้ถ่ายรูปลงโซเชียลสวยๆนะ เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันบ้างค่ะ เป็นประตูบานเลื่อนนะ ก็เปิดเข้าไปห้องน้ำก็ขนาดค่อนข้างกระทัดรัดเลยนะคะ ก็จะเจอชักโครกนะ มีอ่างล้างหน้า มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ก็จะเป็นแบบแก๊สเนาะ ก็มีอุปกรณ์ทำความสะอาดนะคะ น้ำยาต่างๆเนาะ แล้วก็มีทิชชู่ให้นะคะ
เบียร์ข้างนอกคงนอนไม่ได้
แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะมาถ่ายรูปเล่นกันแล้วนะคะ ก่อนที่แสงจะหมดค่ะ อันนี้เราก็ขนเครื่องตีฟองมาเองเลยนะคะ พกมาด้วยนะ และก็ถึงเวลาที่เรารอคอยแล้วค่ะ นั่นก็คือ เวลาที่เราจะได้กินหมูกระทะกันสักทีนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าการกินหมูกระทะบนดอยเนี่ย มันทำให้หมูกระทะเนี่ยอร่อยขึ้นอีกหลายเท่าเลยนะ นี่นะคะก็จะเป็นทั้งหมดที่เราได้ในชุดนี้นะคะ ก็จะมี เป็น3ชั้น มีสันคอ มีมันนู่นนี่นั่น มีปูอัด มีเต้าหู้ปลานะคะ น้ำแข็ง1กระติกกับ เครื่องดื่มของคุณผู้ชายนะคะ อันนี้เราขอซื้อเพิ่มจากที่พักนะ แล้วก็ใช้พัดลมเป่าถ่านนิดนึงนะคะ เพื่อให้ ถ่านมันติดไวๆนะ เพราะว่าเราหิวกันมากแล้วนะคะ ก็โอเคนะคะ น่าจะได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราขอตัวไปกินหมูกระทะกันก่อนนะคะ
เสียงน้อยอยู่นะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศกลางคืนนะคะ ที่มิ้นถ่ายมาให้เห็นกันนะ ก็จะแบบมืดมากๆเลย แทบจะไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ขนาด ดาวนี่ก็ยังจะไม่เห็นเลย ไม่เห็นดาว ไม่เห็นพระจันทร์เลยนะคะ ก็จะมีแต่แสงไฟจากที่พักเนาะ หมุนกล้องไปดูก็ ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ เห็นแบบเป็นกลุ่มเมฆนะคะ คือเมฆเขาค่อนข้างจะเยอะเนาะ ที่เห็นไกลๆก็จะเป็นอีกที่พักหนึ่งนะคะ นี่นะ ไม่มีแสงอะไรเลยนะคะ แบบมืดจริงๆค่ะ มีแต่แสงจากที่พักเท่านั้นเองค่ะ อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ค่ะทุกคน และนี่นะคะก็เป็นอาหารเช้าของเราในวันนี้ค่ะ ก็จะเป็น American Breakfast นะคะ แล้วก็มีเป็นข้าวต้มค่ะ ซึ่งทั้งอาหารเช้า อาหารเย็น แล้วก็ที่พักนะคะ มิ้นจองมาในราคา 2,300 บาทค่ะ แต่ราคาเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับเวลาอีกทีนะคะ ช่วงฤดูฝนเนี่ยก็อาจจะราคาดีหน่อยค่ะ ก็เป็นอีกที่พักหนึ่งนะคะที่มินแนะนำมากๆเลยค่ะ เพราะว่าราคาน่ารักแล้วก็มาไม่ยากด้วย ไว้มินจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันนะ เที่ยวหน้าฝนเนี่ยก็สวยไม่แพ้หน้าหนาวเลยนะคะ ให้เพื่อนๆมานอนฟังเสียงฝนกัน มานอนให้หมอกแตะหน้ากันนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย